สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกทุกท่าน ทั้งฝั่งลาวทั้งฝั่งไทยทั้งต่างประเทศพอๆกับสองแทนคือเก่าพี่น้อง โอ้ยไปเฮ็ดมันแห้งร้ายลูกไปถิ่มจนดังอุบ
อย่า
น้ำน้องบ่แห้งเลยเนาะ ปลานี่ใหญ่ยังอยู่อยู่นี่
ลงน้องเฮ้ย <laughs>
เป้มันลินนะ
ช่วงในงานสิในช่วงนี้ระวังล่มได้ลูกระวังลื่นล่มเด้ ป้าพี่น้องเอ้ย มาพันนี้ก็แปลกหูแปลกตา มีงาน พี่น้อง
ไก่ผู้เสือสองโตนี่
ขึ้นมาเด้อลูกไอ้แค่เด้อไอ้แค่เด้อ ไอ้แค่เด้อ อ่าเพิ่นโทรนะหาพี่น้อง อ่าเพิ่นไปเอาดอกคูณ พองแทนก็บ่ได้นอนพี่น้องเอ้ยมีแต่งานกับงาน ปุ่นน้องไก่ทองมาเลย มาเด้อมาเด้อมาเด้อไอ้แค่เด้อ
โอ้มึงลงไปหามึงว่า
น้อยไปนะแม่ลงไปห้องอีตวน
ฮะ
แม่ลงไปห้องอีตวน
ตัวนี้ได้
เที่ยงใช่เด้
มึงลงไปบ่คือบ่คือบ่ห้อง
ผู้เอารถค่ะเอารถอ่ะ
เว้นเข้ามา
ได้แล้วขี้หมิ่นนะ
ท่านมาวัดสวนบอก ห้องกระโดดคราวเดียว
เตี้ยเอ้ย บ่เคยให้อุ้มพี่น้องมานำกะให้บ่ได้พ่อเท่าใด
ตุ
ถุยาปะลุงนะแม่คืออ้ายนะลูก น้องแทนถุยาปะลุง
สวัสดีค่ะปาลุง
โอ้นานเด้หาแต่ลายล้มหาแต่ลายเจ็บนะ ไปทางใดเลย เหยียบตั้งล้มเลยไปเลย มาไว้ขึ้นไปยังมาไว้ลงมาลงมา
เดี๋ยวโทรศัพท์เอาไปนำ
อ้าวบักหน้า บักหน้า
บ่ได้เคยให้อุ้มพี่น้องเอ้ยน้องไก่ทองนะ
หมด นี่เอ้ยเจ้าว่าออกไปละ
อากาปากบงบงบง
มื้อนี้มาขอหดขอสงคุณแม่ค่ะ
โอ้ยอีร้อยเฮ้ยมันกระทูอยู่หั่นน่ะ เมื่อวานนี่
ทุ ทูหยัง
ทูเตียงเลยบัดเอาขึ้นมาว่ะผู้
มีแต่หมด
ใครตีมีแต่หมดมีแต่เลือดตีผู้ไอ้หยาอยู่
ทั้งเหลือ ทั้งเหลือทั้งหมด
ขึ้นมาไหนขึ้นมาไหน
มาสิมาอยู่น้ำแม่บ่มื้อนี้บ่
ลงลงลง
เออ
อืม พูน
เอาดอกไม้อันนี้เลย เอาเงินใส่หน่อย อาบน้ำก่อนพอเดียว
บือ เอาเงินใส่เนี่ยมาจ้ะ
อาบน้ำก่อน พอเดียว
จะต่อจะโทษต่อต่อจะโทษไปแล้วคอยห้องก็ขึ้นมาแต่อาบน้ำเนี่ยนะ
กระโดดเลยกระโดด
แท้ก็ลงไปน้ำเจ เจซ้ายแดกกับเจตวนพี่น้องกับยาตวน ถูหญ้าปลาลุงก่อนได้ไหม ถูหญ้าปลาลุงก่อน
กินหยา หยา หยา
เที่ยวขึ้นเที่ยวลงนะเฮ้ย
หยา
บ่ขึ้นน้ำนองได้อลูกบ่ขึ้นน้ำนองเด้อ
เกลือชิคกี้
ขึ้นบ่ห้ามมันนะบ่ต้องขึ้น
มันขึ้นไปโลกมันบ่ย่านแม่งมา
เออ ให้มันขึ้นไปโลดบักเตี้ยนะ บ่ห้ามนะลงมาพายพายอันมาลงมาน่ะนะ อือหือ พี่น้อง หน่อไม้ถ้าแม่มันออกอยู่บ่ อ๋อบ่ออกซ้ำพี่น้องหน่อไม้ ข่าเพิ่นกำลังออกหน่อ อืม สวนคุณแม่พี่น้องเอ้ย กกกล้วยต้นมะฮุ่งต้นนี้ ยังบ่ตายอยู่ กินสุกหวานหวานเด้ อือ พอแทนคือไปนำ น้องๆมาโหดคุณแม่
อ่ะให้มาไว้มาไว้
คันกับบ่ย่ออีตวนน่ะ
เอาก็ตวนยังกับแม่มึงแล้วโยขัน
ก็เอาย่อให้เล่าเราอ่ะยายแม่นแนวใดเห็นว่าพระโอกะโหดบ่เพชร โหดบ่ห้ามนะโหดบ่ใหญ่นะลูกโหดบ่ใหญ่
โหดโหด ฮะโหดไม่ใหญ่
เจี๊ยบเจี๊ยบใช่ไหมไหม
อีแม่ก็ว่างนะกว่าอีแม่คันนะ
ด่า
บัดแก
ด่าเกี่ยวแตกเกี่ยวแทน
บักไก่มาโหดไม่ใหญ่ไว้
โหดไม่ดำ
โหดไม่ดำไว้มานี่มาตาโหดนี่
ปลาปืนก่อนปลาปืนก่อนยังมาฮดแม่
ปลาปืนปลาปืนมาแทน
ปลาปืนยังมาฮดแม่อย่าเฮ็ดนะนะแม่เปียกลูก
ปลาปืน
แห้งปีใหม่เลย
อ้าวพาอันไปใส่แหละ
อาจับกล้อง
ดีแห้งเบิกกูกูกูคน
พาเหียได้หั่นน่ะ
เฮียนะห้องน้ำแล้วมื้อน่ะน้องเขาไปหาย
เอาโหดไม่ใหญ่โหดไม่ใหญ่
เฮ็ดไปทางไหน
ไปเอาเขาไปหาแล้วมื้อน่ะหาบ่เห็นพาในห้องน้ำกูนี่เป็นคนเก็บ
เอาใช่ไหมเออ
โอ้นั่งแม่ตีเฮ้ย
ก็
เออโอ้
มึงนั่ง
สามขู่กับ
มึงนั่งแนวนั้นบ่น่ะ
ไปมึงนะ
บ่ห้ามก็ให้ขี้ดื้อ
มามาโอ้ย
โอ้
มา
ย
มาอีตวน
พ่อห้ามสิโหดเจ้า
เต็มหน้า
โหดไม่ใหญ่ไว้
มาฮดแม่ใหญ่พี่พี่
นี่อาจอกให้อีพ่อนี่ลูกอาจอกให้อีพ่อ
อ่ะเห็นไหมเดี๋ยวมาเอาเอารถรถ
โหดไม่ใหญ่ไว้โหดไม่ใหญ่บักละ
เอาเอาเลย
โหดไม่ใหญ่เอาจอกโหดไม่ใหญ่นี่มาโหดมือไม่ใหญ่
โหดมือมันใหญ่ไหมเอา หมอยบักก็ดี มาเลยแม่ บ่แล้วเราบ่แล้วเราจะขาดใช่แต่แม่กูได้มึงน่ะ
ตวนนะไว้มาโหด
ตัวเลยไหม
มาฮดตวนพี่มา
เอามาโหดตวนนะ
มาฮดตวนลูก
มามามาเอาจอกพี่เอาจอกพี่
มาฮดตวนนะ
บ่ฟื้นบ่ฟื้นโอ้ยไปเติมน้ำ
บ่แล้วใช่แต่แต่แม่กูได้มึงน่ะ
ใช่แล้วใกล้ๆกันเอาในดำแขนหักเอาบ่ถึง
เจ็บแขน
หามโหดไปดำนะแม่ลูก
คนแล้ว
หามโหดแล้วเตี้ยเด่นบ่โหด
หาเงินหากำก็ให้โชคให้มานเบิดกูกูกูคนลูกเต้า
หาเงินได้ได้
อืม
นี่นะไปคลายน้ำลังกันนี่คือได้เลยพักกัน
ห่วยเขาเลยอันมีดวง
ดวงไปดวงมันเนาะเข่งยังเข่งได้
มาหามโหดไม่ดำไหมลูก
มาฮดแม่นะไหม
แทนไปนะแม่บ่ลงหดทวนบ่ให้เขาเมื่อ
ตักน้ำมาฮดแม่นี่ตักน้ำมาฮดแม่นี่
เอามาใส่เงินให้คำ
ปิ้วปิ้ว
ปิ้วให้มัน
ปิ้ว
หดหดแม่น้ำ
แพทย์หน้าเตียงนะ
หดแม่น้ำลูกหลานหดเอาดำมาสั่งอ้าวอยู่ดีมีแห้ง
ตัวตัวตัวเลย
เออมันอยู่ดีมีแห้ง
โหดตัวในทู
เบิ่งบางนี่ก็มา
อ่ะโหดตัว
นี่ให้อยู่ดีมีแห้งมาห้ามอย่าเมื่อนะคะเด้อ
ได้บาทนี่นะ
เอาอีโบหาลงลุม
มันยื่นมันยื่นมันยื่นไปลูก
โหดตัวนะ
มาหดชวนน้ำใหญ่
เอาอีโบหาลงลุม
น้ำหยาปะ
หดอีรุ่นนะ
ไปไปชอดรถไปน้ำ
หดอีรุ่นนะนี่
ไปหดชวนผูกหดชวนทำผม
ไม่มึงเห็นกูเห็นมึงได้ ใส่มึงได้
เอาขวดมาให้เอามือชงใส่แม่ใหญ่พ่อใหญ่นะ
ไปไหมเฮ้ย
เอาของแค่ครบบัดนี้
ที่ว่ามีตัว
อันนะ
ไปไปขี่รถที่ยาไป
เอาตัวนั้นก็เอาลูกพี่เด้อพ่อใหญ่พ่อใหญ่อยู่นอกพี่เด้อพ่อใหญ่เด้อ
ไปขี่รถ
เจวัด
ขาดน้อยอยู่แจ้วัด
มาค้ำมาค้ำนะโฮดแล้วก็อีแม่นะให้แต่พ่อโฮดผู้เดียว
เจวัด
กูขาม
กูขามขามน้อยๆในเจนะ
แทน
ขาดน้อยอยู่
ไปลงไปน้ำยาไป
อยู่กลางหมู่หมู่นั่นเลียนอยู่คอ
เราน่ะอยู่ใน
อยู่ใน
ไปห้ามลงไป
สูงปีใหม่
ไก่
โฮดทรงปีใหม่พี่น้องเอ้ย อย่าเอ้
สบายดี
ยเมื่อ
มานี่ก็มานี่ก็สิไปเล่นบุญบรรณวาเด้อ
เออโน่โน่
บุญบรรณวารถแห่
รถแห่บ้านใด
ให้เบิ่งดูเสือ
ให้กินแก่คุณนะพี่จะบอกเนี่ย
ไหนหอดหอดอยู่ที่
บางลงมาก็มาแล้วเฮ้ย
คือบอกว่าให้เขากิน
มาไหวบัดย่างหอเขาหอหน้าแล้วกูเล่นหาตาตี
แพงเลย ไปไปไปจะลงน้ำแม่นะ
ไปที่จะอาย
บามาห้ำมาห้ำอย่าเมื่อนะคะกระชาง
แทนไปแทนไป
ลงไปอันนั้นนะแม่ไป ลูกนี่เด้จูงไอ้โบฮะนี่
จุงไอ้โบ้นะจุงไอ้โบ้น้ำยา
ปืนตัวน่ะบ่